น้องยั้งแล้วเหรออีแม่เหล้าเบียร์ อืม อืมแม่บ่ต้องห่วง ฮ้อนลงวงนะจังใหม่อ่ะ อืม ไผว่าสักเตือนเนาะแม่เนาะอืม นะสัมมาเรเทเมาวะกินเหล้าเมายาวะอู้บ่ฮู้เรื่องวะน้องเจ้คนอย่างอ่านอีแม่ น้องอยู่นี่น้องทำตัวดีน้องมันเจ๊จดอย่างเหล้าเบียร์ มันค่อยกิน เนอะ แม่ไม่ต้องเป็นห่วงน้องเนอะ อืม อืม กะ อืม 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 กะแม่ อืม นอนวัยรุ่นเดี๋ยวนี้จังให้เนาะแม่เนาะ ต้องกลัวลูกเป็นคนดี เจ้า ผมค่อยเต้าใดนะ อืม จะหากินเหล้าเบียร์แม่ไม่ต้องเป็นห่วงน้อง เนอะ อืม บกิน ผาเล่าให้แม่ฟัง ไปเมย์ก็ไร บ่เมย์บ่เมย์ อืม ว่างก็น้องแม่เนาะว่างน้องจะไปเจียงไฮ้อยู่ อืม อี กล้าสมาชิกกันบ่อืม นักกะ มันได้ไปไหนเนี่ยอยู่บ้านไหนแม่ตากผ้าตากครัวเที่ยวบ้านเนี่ยเรียบร้อยหมดละ น้องบ่มักตอนใดไหนแม่ อืม น้องจะหากิน แต่เนี้ย ว่าสักเตื้อ น้องคนเรียบร้อย น้องอู้ไหนมีห้านน้องบ่เคยเมาแล้วน้องเพ้อ อืมต้องห่วงน้อง เจ้า อืม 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 เจ้าแม่ อืม น่ากันเนาะอืม อืมเขาว่าเมาแล้วอุ้มหูเรื่องอีกอะอืม อืมเมาแล้วจะพิษกันอืม เพลงแบบดีอะเนาะ เรียบร้อย มีปัญหา น้องเป็นคนเรียบร้อยแม่ น้องเจมักเรามาเบียร์ เจ้า เจ้า อืม เจ้า อืมน้ำห่าเหมาะไม่กินมะม่วงอย่า อืม เจ้า เจ้า บ่ค่อยว่างไหนแม่งานนะช่วงเนี้ย อืม อ่า น้องเพชรได้แม่ น้องเพชร อ๋อค่ะนี่คือน้องเพชร เจ้ายังไงน้องโทรหาแม่เนอะเจ้าเจ้าแม่หวัดดีเจ้า